มาครับเรามาเข้าด้ามตอกกัน หลังจากที่เราใส่ท่อหดไปเรียบร้อยนะครับ มาทำด้ามกัน ทำด้ามตอกแบบนี้เลย โอเคเราก็จะได้แบบนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะใส่ด้วยท่อหดใสอีกทีหนึ่งนะ เราใส่ท่อหด สีแล้วคราวนี้เราจะมาใส่ด้วยท่อหดใสอีกทีหนึ่งนะ ใส่ท่อหดใสเข้าไปเลย ใส่ท่อหดสีแล้วก็ตามด้วยท่อหดใสนะครับ ไปเลยนะครับ ได้ทำด้ามให้เสร็จนะครับ ยาวเกินนะครับตัดออกหน่อยนึงนะครับ โอเคเรามาทำต่อเลยนะครับทำด้าม ทำเนี่ยต่อแบบนี้เลยนะ ก็ได้แบบนี้ครับเสร็จไปหนึ่งข้าง โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับในการทำด้ามเราก็จะได้แบบนี้นะครับด้ามตอกสวยๆนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับเหลือแค่มัดติดกันนะ โอ้สุดยอด นะครับนี่ก็จะได้ด้ามแบบนี้นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย เสร็จนะครับเหลือแค่มัดติดกันก็เสร็จแล้วนะครับ จัดไปครับ ด้ามแบบสวยๆ เสียงใสๆนะครับจัดไปตามขอ โอ้ โอเคครับ